ปลาจ้า ปลา ปลาเด้อจ้าเด้อ ขายปลาเด้อค่ะ ปลานิล ปลาไน ปลาตะเพียน ปลาเข็ง ปลาหมอเด้อจ้าพี่น้อง ปลาหมอ ปลากา ปลากด ปลากระแยงพี่น้องเอ้ย ปลากดว่านะคะ ปลาใหญ่คับข้องพี่น้อง เอาใส่ข้องบ่หมดมึงเนี่ย ขนาดใส่กะละมังก็ยังล้นกะละมังพี่น้อง ปลาใหญ่คับข้อง ปลาใหญ่คับหนองบ่พี่น้อง คับหนองบ่พอยังมาคับข้องอีกพี่น้อง เบิ่งเป็นปลาหมอบ่ ปลาอีหยังพี่น้อง ปลาหมอก็น่าสิตายเพราะปากอยู่นะ นี่บ่แม่นปลาหมอดอกแม่ทองว่า จ้า ปลาอีหยัง ปลาอีสบว่าซั่นเพิ่นว่า ปลาอีสบว่าซั่น มันด่าเก่งเด้ มันเว้าเป็นเป็นพี่น้อง เพิ่นเลยเอิ้นปลาอีสบ ปลาหมอคือกัน ตายเพราะปาก อันนี้ปลาใหญ่คับข้องพี่น้อง ปลาใหญ่คับข้อง ปลาหยังน้อพี่น้องเอ้ย คือสิบ่แม่นปลาหมอดอกเนาะ แต่ปลาหมอตายเพราะปากพี่น้องเอ้ย นี่ปลาใหญ่คับข้องพี่น้อง มีตัวเดียวพี่น้อง ใหญ่จนใส่ข้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย คือสิบ่แม่นปลาหมอตายเพราะปากเนาะพี่น้องเนาะ ขายเด้อจ้าเด้อ ขาย ขายค่ะ ปลานิล ปลาไน ปลาเข็ง ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อบ่มีเกล็ด ขายได้ขายดีค่ะพี่น้อง กินแซ่บกินนัวเด้ ปลาค่อบ่มีเกล็ดพี่น้อง เบิ่งในหัวบักใหญ่ก็ทูรูอยู่พี่น้อง ปลาหมดโตมีแต่หัวแหม หัวโปลกปกอยู่พี่น้อง ปลาหิวเหยื่อ <laughs> มาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ไม่ใช่ปลาหมอนะคะ ปลาหมอมันตายเพราะปากแล้วจ้ะพี่น้อง ปลายี่สบจ้ะ ปลายี่สบ หัวโปลกปก ปลาค่อกับหัวโปคือกัน มันจ่อยพี่น้อง มันหิวเหยื่อ <laughs> มันอดอาหาร มันหิวเหยื่อ มันจ่อยล่ะค่ะ ปลาค่อก็ได้ นี่ปลาหมอก็ตายไปแล้วพี่น้อง <laughs> ตายเพราะปากนะจ๊ะ ขายจ้ะ ขาย ขาย ขายทุกอย่างพี่น้องเลย ขายทุกอย่างให้ได้เงิน แม่ทองยังบ่มีเงินอยู่จ้า สวัสดีจ้า คลิปสั้นๆนะคะ ปลาหมอตายเพราะปากจ้า ปลายี่สบก็ตายเพราะปากนะคะ ปลาค่อก็เหลือแต่หัวลกปกพี่น้อง สวัสดีจ้า แม่ทองพาเที่ยวค่ะ แม่ทองขอจบคลิปนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้า บ่เอา 8 นาที 9 นาทีคือเขาเจ้าดอก บ่มีแสงเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ตามประสานี่ล่ะ คนบ่มีแสง บ่อยากได้แสงหยังดอกพี่น้อง <laughs> นี่เบิ่งปลาค่ะ ตายแล้วโทโลพี่น้อง มันตายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหมอตายเพราะปากนะคะ ปลายี่สบก็ตายเพราะปาก ปลาค่อก็เหลือแต่หัวลกปกพี่น้อง ปลาค่อหิวเหยื่อแม่ หิวหอดคักจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ปอปลาตากลมนะคะ สวัสดีค่ะ